ยังจำคลิปนี้กันได้นะคะที่ผมรีรถไฟเหาะ
ผมจะพาขี่นะครับ
นะครับ อันนี้ ผมอยู่ในหน้านี้ของช่องผมนะครับ นี่หน้าช่องผม เห็นไหม อ่ะ มันก็จะมีประมาณนี้นะหน้าช่องผม มีช็อตต่างๆ มีช็อตใหม่ที่เพิ่งลงนะครับ ไปดูกันได้นะครับ แต่วันนี้เรามาโฟกัสกันที่ Minecraft นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงครับ ไปเจอในเกมครับ โอเคฮะ แล้วก็ไปอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อย เออ มีจุดสวยๆจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมพาไปดู ที่ผมอยากจะพาไปดู อยู่ทางนู้น เนี่ยจุดสวย เอ่อ กระโดดข้าม อ่ะฮะ นี่ฮะ ถึงแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ข้างทางข้างล่าง มุมนี้ เห็นชัดเลย เห็นไหมฮะ เป็นน้ำตกนะฮะ นี่ครับ โอ้โห แป๊บเดียว อ๋อ พระอาทิตย์ขึ้นไม่ได้ลง เห็นไหมฮะ น้ำพุ ระหว่างนี้ไอ้ที่ ถ้าเกิดอยากดูนานๆก็สต็อปคลิปตรงนี้ไว้ได้ครับ เห็นแบบอยากเห็นน้ำพุอะไรเงี้ย ก็สต็อปคลิปแล้วเอามือถืออีกเครื่องของคุณ แชะรูปไว้เลย ผมหามุมสวยๆครับ อันนี้ อ่ะ แชะรูปเลยฮะ แชะได้ยังฮะ โอเคเรียบร้อย ทีนี้ผมจะพาไปดู เอาละ เข้าเรื่องกันเลย นะ เห็นไหมคะว่ามันมีสิ่งถูกสร้างมากขึ้น อันนี้ต้องสร้างเนอะ สร้างนานเลยกว่าจะเสร็จเนี่ย เออ แล้วก็มีเกียวโกเลมอยู่บางส่วนด้วยนะ เอาอันนี้เปิดประตูไม่เป็นหรือไงเนี่ย เป็นไง ทางมานอนในห้อง อันนี้นะคะเป็นห้องสมุดที่ผมสร้างเนาะ ดูสมุดดิ หนังสือเต็มไปหมด หยิบออกมาอ่านได้นะครับ แต่ว่าไม่หยิบ อันนี้เป็นโต๊ะอาชีพของพวกนะครับ มันจะเป็นผมจะทำเป็นออฟฟิศเนาะ แต่ว่า ไม่ ไม่มีคนมาเลย ตรงนี้ก็มีโต๊ะนะครับ มีโต๊ะทุกแทบทุกที่เลย เนี่ยครับ มีหนังสือให้หยิบเพียบเลย เหมือนเป็นออฟฟิศสัมภาระเลยสักอย่างอะ อันนี้นี่กดไป เอ๊ะอ้าว เอาเอาโกเลมเป็นล่ามเนื้อมา โอเค นี่ฮะ มีโรงเก็บรถไฟ เป็นไงบ้างครับ อ่ะ เดี๋ยวผมสลับให้ดู ครับ ผมจะพาไปชมรถไฟแบบใหม่ๆกัน นี่ฮะ มีอันนี้เนาะ ขอเอารถไฟออกจากทางตรงนี้ก่อน โอเค เอาออกได้ละ วุ่นวายมากเลยกว่าจะออกได้ ดันเข้าไป ลืม ลืมใส่สวิตช์ อะโถเอ้ย เรียบร้อยนะ ทีนี้นะครับ ผมจะ พาไปดูชมทางนะครับ ใหม่ๆ มีวิวสวยๆเพียบ แล้วอย่ารำคาญ ไอ้โกเลมพวกเนี้ยอย่าไปสนใจนะ โอเค เนี่ยฮะ ผมปรับเปลี่ยนทางนิดหน่อย ให้มันดูอันนี้เยอะขึ้น วี่ไปละ อ่ะ เดี๋ยวดูวิวไปครับ อ้าว เอาเอาลางแตก โอเค ไป ไปต่อ อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ไปดูบ้านกันบ้าง นะฮะ อ่ะ ผมให้เวลาอ่าน ท่านผู้ชมอ่านสิบวินะครับ แต่ละจุดก็จะมีป้ายเนาะ ผมให้เวลาอ่านสิบวิ โอเค อ่านได้แล้วใช่ไหมครับ ไปอ่านป้ายต่อไปกัน เนี่ยครับ สิบวิเหมือนเดิม เรียบร้อยฮะ จุดต่อไปเลย อยู่ใกล้ๆสิบวิเหมือนเดิมครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปกันเลย นี้นะคืออ่ะ ตรงนี้อีกที่หนึ่ง สุดท้ายแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะสร้างเมืองแล้วให้สำรวจกันต่อ สวัสดีครับ